โอ้ดูข้างล่างดิ
นี่นะคะทะเลหมอก
ไม่เห็น
มีแต่หมอกจริง เป็นทะเลหมอก ที่สวยมาก
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่อธิบายด้วยดิ
ขณะนี้เวลา
นี่ถ่ายมาที่นาฬิกามาแล้ว
จะบ่ายโมงแล้ว เห็นไหม เที่ยง 53 นาที
อยู่ที่ ดอยกิ่วลม
ดอยกิ่วลมหรือว่าปางมะผ้า
ดอยกิ่วลมตอน
เรากำลังจะไปปางมะผ้านะคะ แต่ตอนนี้เรายังอยู่ที่ดอยกิ่วลมอยู่เลย สวยมาก เพราะว่ามีแต่ทะเลหมอก ชวนใครไปเที่ยว
ชวนมึงนะเราอยากให้มาเที่ยวกัน
ทางก็โค้งเยอะมากยิ่งกว่าปลาอีกนะคะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สวยมากที่เวลาเราลงไปแล้วมันก็จะเห็นเป็นนี่หรือเปล่า นี่คือทิวทัศน์ทั้งหมดนะคะ เราจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันจะมีแต่หมอกเยอะ ตรงไหนนะ
เนี่ยข้างล่าง
ที่มันจะเป็น นี่ก็ทะเลหมอกนะคะ ทางก็น่ากลัวนิดหนึ่ง